สวัสดีครับ วันนี้พา มาดูอีกวิถีหนึ่งครับ ก็คือ ปลา ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าปลาข่อนนะครับ ปลาข่อนก็คือปลาที่ น้ำมันลดลง ตรงมุมของคันนานะฮะ <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีนะฮะ ดูฮะ ปลา มีกุ้ง มีปลาซิว แล้วก็มีปลาตะเพียนครับที่ หลุดออกจากสระ นี่ฮะ หลุดออกจากสระ ลงนาข้าวนะครับ ตัวเล็กเราก็จะไปปล่อย ตัวใหญ่แล้วก็ไปทำอาหารนะฮะ กับ ดูฮะ <coughs> มุมเดียว <coughs> อันนี้ยังไม่หมดนะฮะ ก็ เดี๋ยวต้องจับให้หมดครับวันนี้ เพราะว่าน้ำมันจะแห้ง นี่นะครับ ดูฮะ นี่ เอาที่เดียวก่อนนะครับ ก็ค่อยๆทยอยจับไปเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวก็คง หมดนะฮะ นี่คืออีกหนึ่งวิถีครับ ปลาข่อนนะฮะ